ใครนะคะที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะโปรโมทสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆนะคะโปรโมทวิธีการนะคะว่าจะให้สินค้าของคุณเข้าไปอยู่ในโลกการตลาดยังไงนะคะอย่างเช่นยิง ad นะคะหรือว่าขึ้นบิลบอร์ดหรือว่าการโฆษณาผ่านทางโซเชียลต่างๆนะคะสิ่งที่มันยากนะปัจจุบันนี้เลยนะคะทุกคนนะคะพยายามโปรโมทสินค้าของตัวเองมันเหมือนกับคุณเดินเข้าไปในตลาดแล้วก็มีคนตะโกนโวกเวกโวยวายขายสินค้าแบบเยอะมากมันมันเยอะมากๆแล้วคุณจะแย่งลูกตาคนได้ยังไงคุณจะเป็นที่สนใจของลูกค้าของคุณได้ยังไงสิ่งที่สำคัญนะคะวิธีการเลยอ่ะมันคือการเขียนถ้าสมมติว่าคุณนะคะสามารถที่จะบรรยายสินค้าของคุณได้ดีเลยนะคะการเขียนเนี่ยเป็นทักษะของผู้นำจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณนะคะยิ่งเขียนมันจะยิ่งตกผลึกในสินค้าของคุณว่าคุณต้องการสื่อสินค้าตัวนี้ให้กับลูกค้ายังไงเหมือนสตีฟ จ็อบส์นะคะ product ของเขานะคะสามารถที่จะตอบโจทย์สินค้าให้กับกลุ่มเฉพาะหรือว่ากลุ่ม niche นะคะกลุ่มวัยรุ่นสมัยใหม่หรือว่าคนที่ต้องการความเป็นเฉพาะด้านนะคะอาจจะเป็นพวกการดีไซน์การออกแบบหรือว่าการต้องใช้ฟังก์ชันที่มันแบบสะดวกสบายเขาใช้วิธีการสื่อสารนะคะแบบง่ายๆแล้วก็เข้าถึงลูกค้าได้โดยเขาคิดว่าเวลาที่เขาจะสื่อสารให้กับลูกค้าของเขาเนี่ยเขาจะสื่อสารกับเด็กแปดขวบให้เด็กแปดขวบเข้าใจแบบง่ายๆจะทำยังไงก็ได้ให้เด็กแปดขวบเข้าใจนะคะสรุปแบบง่ายๆดังนั้นแล้วนะคะมันจึงทำให้สินค้าของเขาสามารถเข้าถึงผู้คนได้รวดเร็วและเป็นที่น่าสนใจกับลูกค้าของกลุ่มของเขามากๆเลยดังนั้นแล้วนะคะคุณต้องตกผลึกนะคะว่าสินค้าของคุณมี value อะไรคุณต้องเขียนคุณค่าของสินค้าของคุณใส่ลงไปในกระดาษแล้วก็ตกผลึกตัวคุณเองนะคะแล้วก็จะทำยังไงก็ได้ให้สามารถสื่อสารให้กับเด็กแปดขวบเข้าใจแบบง่ายๆแล้วคุณก็จะสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้แบบง่ายๆเช่นเดียวกันแล้วลูกค้าก็จะเข้าใจสินค้าของคุณแล้วคุณก็จะสามารถที่จะหากลุ่มลูกค้าเฉพาะของคุณได้อย่าลืมนะคะเริ่มต้นจากการเขียนข้อความแล้วก็เขียนคุณค่าของสินค้าของคุณอย่าตกม้าตายในเรื่องนี้นะคะเพราะสิ่งนี้แหละจะทำให้สินค้าของคุณนะคะไปถึงลูกค้าของคุณได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นค่ะ